นั่นแหละก็อยู่ด้วยกันของกลางก็บ่นบ่น เจอ
ทำพิธีร่วมกันต่อไปเราจะเป็นกรรมวิธีในการ ประกอบการ ในพิธีและผู้เข้าร่วมนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ไปที่เวทีของกลาง ช่วงนี้สื่อมวลชนกำลัง
ขณะนี้ นะคะ
ครับ
ขณะนี้ค่ะ
สื่อมวลชนเชิญเลยนะครับตามภาพนะครับ
ท่านประธานในพิธีนะคะเดินข้อที่พวกเราหลายๆคนคุ้นเคยนะคะ เสียหายเป็นอย่างมากนะคะจะส่งผลเสียกับผู้บริโภคค่ะ
ครับผม ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนทุกแขนงดารานะครับ เอาลงมันจะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับมีเบอร์1เบอร์2ในการเดินเครื่อง
เอา ไล่ช่องนี้ลงมาก่อนก็ได้ ช้าๆไม่ต้องเราไม่ต้องมาบ่อย คือก็จะเก็บภาพได้แล้วก็โอเค
ของกลางเหล่านี้นะคะกำลังจะถูกทำลาย ผลิตภัณฑ์ของกลางเหล่านี้นะคะกำลังจะถูกทำลาย